สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับผม นนท์นาวินอีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจาก สนามรบ เราก็มาพบกันเป็นประจำทุกวันครับพี่น้อง หากไม่มีภารกิจที่สำคัญผมจะมานั่งเล่าเรื่องราวเหตุการณ์การสู้รบ ให้พี่น้องได้ฟังเป็นประจำนะครับแต่เมื่อวานต้องขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเพราะว่า มีเรื่องราวเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดี ตอนบ่ายๆนะครับก็กำลังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาว่าจะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์การสู้รบในพื้นที่เขาค้อให้พี่น้องได้ฟัง ปรากฏว่าแม่บ้านนะครับเขาเกิดอาการ ตาเนี่ยมันก็ตุกยิกยิกยิก ตาข้างซ้ายของเขาลืมไม่ขึ้นพี่น้องมันเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วน จากนั้นก็นำไปหาหมอไปส่งโรงพยาบาลหมอว่า เอ่อเครียดมากว่าอย่างนั้นอาจจะดูโทรทัศน์เยอะดูโทรศัพท์เยอะหมอก็ว่าอย่างนั้นซึ่งจริงๆแม่บ้านของผมเนี่ยเขาดูโทรศัพท์เยอะดูทั้งวันนะครับกลางคืนกว่าจะนอนก็นู่นแหละประมาณ สาม สี่ ห้า ทุ่มเขาถึงได้นอน เสร็จเรียบร้อยคลิปที่ดูก็ไม่ใช่ดูของเอ่อผมไปดูของคนอื่นพี่น้อง คืออยู่ด้วยกันมันอาจจะดูแล้วมันคือดูทุกวันรู้เรื่องรู้เราทุกวัน เขาก็ไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวของผมมากนะก็อาจจะเครียด ก็เลยไปดูพวกเกี่ยวกับ TikTok ดูเกี่ยวกับเรื่องของตลกทั่วๆไป พอไปหาหมอหมอเขาก็จัดยา คลายเครียดให้กิน หมอบอกว่าเครียดต้องพักผ่อนให้เยอะๆว่าอย่างนั้น อีกอย่าง งานที่แม่บ้านเขาทำอยู่นะครับเขาก็รับราชการอยู่ที่สำนักงาน ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งนะครับ เขาก็ไปทำงานประจำที่นี่อยู่หน้าจอ คอมพิวเตอร์ตลอดเวลาก็ทำให้มีผลกระทบ นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันเมื่อวานนะครับก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ วันนี้ ช่วงเช้า ทำ ผ่านภัยไขข่าว เล่าไปแล้วตอนหนึ่งแต่ตอนบ่ายเราก็มาพบปะ เเรื่องราววีรกรรมการสู้รบตามแผนยุทธการผาเมืองเผด็จศึกอีกนะครับ เหตุการณ์ที่ผมกำลังจะเล่านี้เป็นเรื่องราววีรกรรมของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้า ห้าสี่ นามเรียกขานว่าค้างคาวพิฆาต กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ค้างคาวพิฆาตเนี่ยตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกร ตรงกันข้ามกับกองร้อยของแอดมินนะครับก็ไปมาหาสู่ก็คุ้นเคยกันพอสมควร โดยเฉพาะอดีตผู้บังคับกองร้อยท่านพันเอก ชาญณรงค์ ปานสุวรรณ แล้วก็จากอ ท่านกาดเมธาควบพิมายก็จะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้วก็มีพี่น้องหลายคนหลายท่าน ทั้งในอดีตและปัจจุบันก็รู้จักกัน วันนี้ ถึงคิวที่จะต้องเล่ากองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่นามเรียกขานว่า ค้างคาวพิฆาตให้พี่น้องได้ฟัง กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่นี่เขาเคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่เขาค้อในวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เดินทางในวันที่ยี่สิบเก้า ประมาณวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เขาก็เข้าถึงพื้นที่ จุดแรกที่เดินทางเข้าไปก็คือแคมสนเหมือนกัน จากนั้นนะครับก็ ขึ้นรถยนต์ ยี เอ็ม ซี จากแคมสน มุ่งหน้าเข้ามาในพื้นที่แถวเขาค้อแถว บ้านเล่าลือ นะครับแถวทุ่งสะเดาะพงแถวนั้น นะครับเวิ้งนั้นเป็นพื้นที่รับผิดชอบของ ฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยนะครับเวิ้งทาง น้ำตกสีดิดทางหนองแม่นาเขาย่าเขาตะเคียนโงะ นะครับแถวฐานกรุงเทพแถวฐานอิทธิ แถวไปรษณีย์แถวนั้นนะครับมันเป็นพื้นที่รับผิดชอบของ ฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยทั้งหมด ภารกิจในช่วงนั้นก็ตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังว่า หนึ่งปราบปรามกวาดล้างผกคในพื้นที่เขาค้อและพื้นที่ใกล้เคียงให้ออกจาก ผืนป่าให้หมด ภารกิจที่สองก็คือคุ้มกันการสร้างทางให้กับชพันสี่และ ศูนย์เครื่องมือกล อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ในช่วงก่อนๆนะครับก็มีบริษัทเอกชนน่าจะเป็นบริษัทเบญจมาศ พวกนี้แหละเขาเข้ามาทำแต่ทำไม่ไหวเพราะว่าถูกผคโจมตีเผารถยนต์เผารถ แทรกเตอร์เครื่องจักรกลทั้งหลายแหละก็ได้รับความเสียหาย พอปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เขาก็ปรับแผนใหม่ นำรถของทหารทหารช่างเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ แล้วก็ศูนย์เครื่องมือกลซึ่ง เป็นหน่วยงานของรัฐบาลเข้าไปในพื้นที่พอเข้าไปก็ถูกโจมตีจากนั้นทหารผ่านจู่โจมเขาก็เข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยให้ แต่พอเข้ามาทุกกองร้อยพี่น้องหงายท้องกลับไป นะครับได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตค่อนข้างเยอะตามที่พี่น้องได้ติดตามมาตั้งแต่ต้น วันนี้ถึงคราวที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ค้างคาวพิฆาตกองร้อยบัดดี้กองร้อยเพื่อนของผมนี่แหละนะครับ ก็เดินทางเข้าถึง พอวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ระหว่างที่พี่น้องทหารพรานจู่โจมจากเก้าห้าสี่เนี่ยเขากำลังหลับนอนบางคนก็หลับหลับตื่นตื่นพี่น้อง นั่นคือเวลาประมาณสักสี่ทุ่ม จู่ๆผกคจำนวนหนึ่งนะครับเคลื่อนกำลังบุกเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการ ของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ พี่น้องคิดดูว่าผกคเนี่ยมันบังอาจขนาดไหนบังอาจนำกำลังบุกเข้าโจมตีฐานพรานจู่โจมชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยในยามวิกาล เขายิงด้วยจรวด อาร์ พี จี เข้ามาพี่น้องตามด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จากนั้นคอแสวงเครื่องกึ้มกึ้มกึ้มยิงเข้ามาในฐานปฏิบัติการ ฝ่ายฐานพราน กองร้อยที่เก้าห้าสี่เนี่ยเขาก็สู้ครับพี่น้อง ยิงต่อสู้ กลาดปืนเนี่ยยิงปับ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 คือยิงออกไปอย่างหนาแน่นต้านทานการลุกของผกค วันนั้นผกคเขาคิดว่ายังไง เขาต้องยึดฐานปฏิบัติการของ กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ค้างคาวพิฆาตได้แน่ เพราะเสียงปืนช่วงแรกๆเนี่ยมันแผ่วเหลือเกิน มันจะไม่ให้แผ่วได้ยังไงพี่น้องช่วงนั้นคนกำลังหลับๆตื่นๆกำลังเคลิ้มๆนึกออกไหมเหลือแต่เวรยามประมาณ ห้าหก คนเท่านั้น แต่พอสักพัก กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ค้างคาวพิฆาตเขาตั้งหลักได้พี่น้อง ปืนกล เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จรวดถูกยิงถล่มไปที่หน้าแนวอย่างหนักเหมือนกัน ในระหว่างที่พวกเรากาดกระสุนปืนออกจากลำกล้องเพื่อสังหารข้าศึกเนี่ย ทางฝากฝั่งของผกคเนี่ยเขาเงียบเสียงลง พอฟังฝั่งเราเนี่ย เสียงปืนเนี่ยมันเงียบลงฝั่งนั้นก็ซัดมาอย่างหนักคือผัดกันลุกผัดกันรับอยู่ตลอดเวลาพี่น้อง การยิงต่อสู้กันในค่ำคืนนั้นเท่าที่ ผมทราบนะครับยิงกันตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มจนถึงเวลาตีสองพี่น้อง สี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งตีสอง นะครับสี่ถึงห้าชั่วโมงที่ปะทะกันผกคเนี่ยเขาคิดว่ายังไงยึดได้แน่ ถ้าเขายึดฐานปฏิบัติการของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ได้สิ่งที่เขาจะได้หนึ่ง ได้สังหารฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย สอง ได้อาวุธยุทโธปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นปืนอาก้าไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จรวด อาร์ พี จี คลอแสวงเครื่องพวกเนี้ย ถ้าฐานปฏิบัติการของเราแตกเขาได้หมดเลยพี่น้อง มีหนำซ้ำ เขาก็จะสร้างความหวาดกลัวให้กับ พี่น้องฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยแล้วก็หน่วยทหารที่อยู่ในพื้นที่ แต่การกระทำการหรือว่าการปฏิบัติต่อฝ่ายเราในค่ำคืนนั้นผกค คิดหนัก ยิ่งบุกยิ่งเจ็บยิ่งลุกยิ่งตาย ในท้ายที่สุด เขาสู้ฝ่ายทหารพรานจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ไม่ได้เขาก็ถอนกำลังถอยเข้าไปในแนวป่า แต่การรบพี่น้อง มันก็เหมือนการสาดน้ำเข้าหากันเหมือนในช่วงสงกรานต์พี่น้องผมพูดกี่ครั้งกี่หนผมก็ยืนยันและพูดอย่างนี้ การสาดน้ำเข้าหาหากันนั้นมันก็มีเปียกมีปอนด้วยกันทั้งสองฝ่าย อย่างการปะทะกันในค่ำคืนนี้ก็เหมือนกัน ฝ่ายผกคจะเสียชีวิตกี่นายพลีชีพกี่นาย ตรงนั้นเราไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาลากล่างคนเจ็บคนป่วยผู้เสียชีวิตของเขาเนี่ยกลับไปด้วยเขาไม่ทิ้งร่องรอยให้เราได้เห็น สิ่งที่เขาทิ้งร่องรอยให้เราได้เห็นก็คือเพียงร่องรอยลากล่างร่องรอยของหยดเลือด ร่องรอยของปลอกกระสุนปืนชนิดต่างๆที่เกลื่อนกลาดอยู่ในพื้นที่ เขาทิ้งไว้เท่านั้นจริงๆพี่น้อง แต่ กองร้อยทหารพรานจู่โจม ที่เก้าห้าสี่ค้างคาวพิฆาตเนี่ย มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองนายได้แก่อาสาสมัครทหารพราน ชีวิน สิริเยือนและอาสาสมัครทหารพรานพีระพลเสน นี่เป็นเพียงก้าวแรกนะครับ เดินทางวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พอวันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ฝ่ายเราก็ถูกโจมตีอย่างหนัก หลังจากค่ำคืนนั้นไปแล้วนะครับ กองร้อยทหารพราน จู่โจมที่เก้าห้าสี่ค้างคาวพิฆาตเนี่ยก็คิดหนักแล้ว ว่าสิ่งที่ ทหารพรานรุ่นแรกๆที่เขาเข้ามาในพื้นที่เขาค้อที่เขากลับไปเล่าไปบอกนะมันเป็นเรื่องจริง มันไม่เชื่อใช่เรื่องที่มาโกหกโป้ปดมดเท็จ รุ่นแรกๆเข้ามา ถอนกำลังกลับไปพักผ่อนก็บอกว่าเฮ้ยที่เขาค้อเนี่ย ผคดูนะ ผคสู้นะผคฉลาด เพราะว่าผคกลุ่มนี้เขามีการเคลื่อนไหวไปมา เดินทางเข้าไปอบรม ในประเทศจีน เขามีการเคลื่อนไหวมีการ ฝึกยุทธวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานมวลชน ไม่ว่าจะเป็นการหาแนวร่วม แล้วก็วิชาการพยาบาล พวกนี้เขาไปเรียนมาจากประเทศจีนทั้งนั้นพี่น้องในช่วงนั้นสถานีวิทยุของประเทศจีนเนี่ยที่เขากระจายข่าว หรือว่าส่งเสียง ทางคลื่นเนี่ยข้ามมาที่ฝั่งประเทศไทยได้ นะครับบางทีข้ามมาจากเวียดนามข้ามมาจากลาวนะครับเสียงได้ยินถึงประเทศไทยจากประเทศจีนก็ถึง นะครับจากข้อมูลตรงนี้ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าห้าสี่ ของเราก็คิดหนัก จากนั้นเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีว่านอกจากตั้งฐานปฏิบัติการ อย่างเดียวเขาก็ส่งกำลังพลออก ลาดตระเวนรอบๆฐาน แล้วก็ ไปตามหมู่บ้านไปตามเชิงเขาถามว่าไปทำไมพี่น้อง ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องไปทำงานมวลชน ไปพบปะพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามเชิงเขา ไปหาข่าวพี่น้อง เอามาม่าเอาปลากระป๋องเอายาเวชภัณฑ์ ไปแจกจ่ายไปรักษา ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยซึ่งอาศัยอยู่ตามเชิงเขาหรือว่าในหุบในป่าเขาไล่แถวนั้นนะครับจะมีชาวบ้านไปอาศัยอยู่คือเขายึดชนิดที่ว่าไล่ใครไล่มัน เขายึดเองพูดเองเออเองตีกรอบว่าเอากี่ไร่เขาทำเองสมัยนั้นพี่น้อง จากการปฏิบัติ งานทางมวลชนของเรา นะครับเราก็ได้ ทราบข้อมูลข่าวสารว่ามีผคลงมาหาเสบียงด้านล่าง จากสภาพของผกคเนี่ยเขาก็อิดโรยเสื้อผ้าขาดวิน คือดูเหมือนว่าผคเนี่ยกำลังเพียงพล้ำเขาลำบากมาก เขาก็มาให้บังคับขู่เข็นให้ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามเชิงเขาเนี่ย นำเสบียงขนเสบียงเข้าไปให้ผคในฐานปฏิบัติการแถวแถวฐานศรีดิแถวเขาค้อ แถวภูหินล่องกล้าแถวหนองแม่นาแถวเขาย่าแถวนั้นนะครับนี่คือ คำบอกเล่าของชาวบ้าน ทางฝ่ายทหารเราก็บอกว่าแล้วทำไมเราต้องทำตามเขาสั่ง เราไม่ทำได้ไหมชาวบ้านก็บอกว่าถ้าไม่ทำก็ ถูกรังแกถูกยิงถูกทำร้าย ถูกทุบตีถูก ขู่เข็นข่มเหงต่างๆชาวบ้านเขาก็บอกว่าอย่างนั้นเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้อง สนับสนุนคือจะมีผู้คนส่วนหนึ่งนำพวก ข้าวสารอาหารแห้งเสบียงอาหารจากในเมืองนะครับก็ มาส่งแนวร่วม ของผคตามเชิงเขาจากนั้นก็ส่งขึ้นไปสนับสนุนการสู้รบของผคในพื้นที่ป่าภูเขา บางครั้งบางโอกาส ในระหว่างที่ เรากำลังลาดตระเวนไปตามป่าตามเขาเนี่ยเราก็จะพบเป็นหมู่บ้าน ในหมู่บ้านของเขานะครับเขาก็จะมีการทำไร่ไถนามีทำสวน ปลูกพืชปลูก เอ่อพวกมะละกอพวกละหุงพวก เกี่ยวกับการทำเกษตรกรรมนะครับเขาปลูกทุกอย่างเหมือนกันถามว่าปลูกไว้ทำไมปลูกไว้เป็นเสบียงอาหารพี่น้อง บางครั้งนะครับโดยเฉพาะในยุทธการนี้พี่น้องกองร้อย ฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่เข้าไปตรวจพบ เกวียน ครั้งแรกเนี่ยตรวจพบ สิบเล่ม เกวียนที่มีวัวเขาเรียกวัวเทียมเกวียน ควายเทียมเกวียนนี่นะครับ ต่อมาหลายวันก็ไปพบอีก หกเล่ม นะครับก็จอดอยู่แถวนั้นก็มีวัวนะครับ แต่ ไม่เห็นวัวซะแล้วไม่เห็นควายซะแล้ว ไม่พบผู้คน มีเพียงหมู่บ้านเล็กๆมีเพียงอาคารโรงเรือน โรงครัว พวกอุปกรณ์ การทำอาหารพวกกระทะพวกนี้นะครับจะเจอ เยอะมาก นะครับ แล้วก็จะได้พวก แมกกาซีนเปล่าพวกลูกกระสุนปืนปลอกกระสุนปืนนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ทางการเกษตรค่อนข้างเยอะนะครับ คือ รบไปด้วยทำงานข่าวไปด้วยเนี่ย เราจะได้ผลหลายอย่างในระหว่างนั้น ทางชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเนี่ยเขาก็ได้เปิดรับอาสาสมัครทหารพรานหญิง เพื่อเข้ามาทำงานด้านปฏิบัติการทางจิตวิทยาร่วมกับทหารพรานชายในพื้นที่เขาค้อด้วยเช่นกันแล้วเสื้อผ้าเครื่องแบบของ ทหารพรานในช่วงนั้นนะครับ ยังเป็นชุดลายพรางนะครับกำลังจะสลับสับเปลี่ยนกำลังจะกลายเป็นชุดดำ เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับสมัยนั้น มันมีการปล้น ตามหมู่บ้านชายแดนตามเชิงเขา ตามหมู่บ้านในถิ่นทุรกันดารนะครับ พอปล้นเสร็จนะครับพี่น้องประชาชนเขาก็บอกว่าเป็นพวกเสือพรานพวกทหารพรานเข้ามาปล้นว่าอย่างนั้นสมัยก่อนนำอาวุธปืนกลับบ้านได้พี่น้อง พอเขาบอกว่า เออเป็นพวกทหารพรานพวกเสือพรานซึ่ง ชุดเครื่องแบบสมัยก่อนมันชุดลายพรางนะครับมันก็ทำให้ กองทัพเขาได้รับความเสียหายซึ่งในความเป็นจริงแล้ว นะครับเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่เขาอดอยากที่เขาไม่มีอาหาร นะครับเขาก็สวมเสื้อผ้าเครื่องแบบของทหารเนี่ยบางทีเขาก็ยึดได้โจมตี ทหารหลักได้ทหารเกณฑ์ได้เขาเอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปสวมใส่ จากนั้นยิงเสร็จปล้นเสร็จได้ทรัพย์สินเขาก็บอกว่า พวกเราทหารพรานกลับอย่างเงี้ย พี่น้องประชาชนก็เข้าใจผิดคิดว่า เป็นทหารพรานนะครับ เขาก็มาร้องหน่วยเหนือหน่วยเหนือก็ตรวจพบจากนั้นนะครับก็มีนโยบายที่ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแบบจากชุดลายพรางมาเป็นสีดำ นะครับแล้วอาวุธยุทโธปกรณ์ หลังจากการรบที่เขาค้อจบลง เขาห้ามนะครับนำอาวุธสงครามกลับ ไปที่บ้านในยามที่ลาพักไม่ให้มีอาวุธใดๆติดมือกลับไป นะครับนี่คือเรื่องราวบางช่วงบางตอนของการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เขาค้อในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หันกลับมาที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ค้างคาวพิฆาตอีกครั้ง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่เนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่าปะทะทุกวันเหมือนกันพี่น้องถูกซุ่มยิงทุกวัน แต่ก็รอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้งเช่นกัน มันไม่เฉพาะกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่พี่น้องกองร้อยอื่นๆก็เหมือนกันปะทะหนัก ปะทะเกือบทุกวัน วันละครั้ง บางครั้งก็ ช่วงสายช่วงบ่ายช่วงเย็นมีแถมกลางคืนอีกก็มีเขาเคลื่อนกำลังเข้าตี กองร้อยทหารพรานอยู่ตลอดเวลาพี่น้องจนกระทั่ง ถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในระหว่างนั้นคือมีการปะทะกันตลอด แต่ไม่มีพี่น้องท่านใดได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จนกระทั่งวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ ค้างคาวพิฆาตเนี่ยเขาก็ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือบอกว่า ให้จัดชุดปฏิบัติการออกลาดตระเวนในพื้นที่ ทุ่งสะเดาะพง ในพื้นที่แถบนั้นนะครับสมัยก่อนก็ยังเป็นป่าเป็นภูเขา นะครับ เมื่อรับทราบคำสั่งเช่นนั้นนะครับจ่าสิบเอก ชาลีทองอินผู้บังคับกองร้อยก็ได้สั่งให้กำลังพล เคลื่อนกำลังออกจากฐานปฏิบัติการเพื่อลาดตระเวนดูแลความเรียบร้อยในผืนป่า ซึ่ง การย่ำเท้าเดินทางเข้าผืนป่าในวันนั้น จ่าสิบเอกชาลีทองอิน ท่านก็ร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า จะได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ค้างคาวพิฆาตแต่ว่า ไม่เอาเปรียบลูกน้องพี่น้องบอกว่าวันนี้ผู้กองจะไปด้วยจากนั้นก็เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ นะครับสะพายเป้ใส่หลังในนั้นก็มีน้ำนะครับมี หม้อข้าวสนาม แล้วก็มีพวกลูกกระสุนปืนลูกระเบิดนะครับก็ใส่ไปก็เคลื่อนที่เดินทาง เดินไปได้สักหนึ่งชั่วโมงพี่น้องถูกผกคเนี่ยเขาซุ่มยิงพี่น้อง เกิดการปะทะกันอย่างหนัก ชนิดที่ว่าตายไปตายทางฝ่ายผู้บังคับกองร้อย ท่านจ่าสิบเอกชาลี ทองอินเนี่ยท่านก็สู้นะครับสั่งให้กำพลพลบอกว่าสู้ตายพวกเรายอมไม่ได้ ใหญ่มันลุกเข้ามาผกคเนี่ยช่วงแรกเขา เหมือนเห็นกำลังพลทหารพรานเพียงหนึ่งชุดปฏิบัติการเขาเคลื่อนกำลังเข้ามาเขากะว่า ยังไงต้องสังขาสังหารทหารพรานจู่โจมเนี่ยให้ได้ แต่พี่น้องผมเคยบอกหลายครั้งหลายหนว่าฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนั้นไม่ใช่หมู ฐานพรานจู่โจมชคหนึ่งสามนั้นไม่ใช่ควายพี่น้องที่จะให้ พวกผกคเนี่ย มาจูงจมูกหรือว่าจับไถนาเทียมเกวียนได้ เราสู้สู้ชนิดที่ว่า ตายกันไปข้างหนึ่ง ผมจะบอกให้ พี่น้องได้รับทราบฐานพรานจู่โจมชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยของเราเนี่ยมีการปลูกฝัง เรื่องการสู้รบ นะครับ ฝึกมา อย่างหนัก ก่อนจบหลักสูตรหรือว่าในระหว่างการฝึกเนี่ย ครูฝึกจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษท่านจะบอกนักบอกหนาว่า ลูกกระสุนปืนเนี่ยให้เก็บใส่ไว้ในกระเป๋าหนึ่งลูก ผมสงสัยผมถามว่าครูครับแล้วจะเอาไว้ทำไมในเมื่อเราก็ใส่แมกกาซีนแล้วก็ยัดแล้วก็ยิงเป็นนัดสุดท้าย หมดแล้วก็หมดเลยไม่ดีเลยครับเราสู้จนนาทีสุดท้ายสู้จน หมดลูกกระสุนปืนนัดสุดท้าย ครูบอกว่ามันไม่ใช่ ถ้าหากพวกเราฐานพรานจู่โจมถูกข้าศึกผกคหรือกองกำลังต่างชาติเขาจับได้เนี่ย เขาจะเอาเราไปทรมานการทรมานเนี่ยมันทรมานอย่างแสนสาหัส ไม่ว่าจะทุบเล็บ ไม่ว่าจะ ใช้มีด กดเชือดไปตามที่ต่างๆตามหัวเข่าตามสันกระดูก ตามฝ่ามือพวกนี้คือเขาทรมานเรา เราจะทนไม่ไหว นะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่เขาจะจับเราได้เนี่ย ลูกกระสุนปืนนัดสุดท้ายเนี่ยให้เก็บไว้ แล้วจะเก็บไว้ทำไมครับ เก็บไว้เพื่อ ปลิดชีพตัวเอง ก่อนที่ผกคเขาจะจับได้ว่าอย่างนั้นพวกเราถูก ปลูกฝังมาเช่นนั้นจริงๆตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาผมคนหนึ่งแหละที่จะต้องเอาลูกกระสุนปืนอาก้าเนี่ยใส่กระเป๋าเสื้อไว้หนึ่งนัด เวลามีคนถามผมก็บอกเขาว่าเอาไว้ฆ่าตัวตายผมพูดอย่างนี้ ซึ่งกำลัง กำลังพลทหารพรานท่านอื่นๆก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันพี่น้องน้อยคนที่จะไม่รู้เรื่องราวว่าต้องกันกระสุนไว้ปิดชีพตัวเองเนี่ย หนึ่งนัด นะครับ อย่างเช่นการสู้รบในวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เหมือนกัน ทุกคนเตรียมพร้อมไว้หมดพี่น้อง เตรียมพร้อมที่จะ สังหารตัวเองหาก สู้กับผกคไม่ได้แล้วปล่อยให้มันจับได้ แต่สถานการณ์วันนั้นมันไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นพี่น้อง กำลังพลชุดลาดตระเวนของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่เขาสู้สู้ชนิดที่ว่า ตายเป็นตายยอมตาย แต่ ไม่ยอมที่จะเสียชื่อ ฐานพรานจู่โจมจากโชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ผคเขาสู้เขาเห็นว่าเราสู้อย่างแข็งแกร่งสู้อย่างเหนียวแน่น สู้เราไม่ได้แน่เขาก็ถอนกำลังถอยไปอีกพี่น้องแต่ก่อนที่จะถอนกำลังถอยเขาก็ ซัดเข้ามาอย่างหนาแน่นเหมือนกัน ในท้ายที่สุดนะครับ ชุดปฏิบัติการของกองร้อยลาดตระเวนจู่โจมที่ เก้าห้าสี่ค้างคาวพิฆาตเขาก็พลาดท่าเพราะว่ามีลูกกระสุนปืนแล้วก็สะเก็ดระเบิดเนี่ยพุ่งเข้าที่ร่างของจ่าสิบเอกชาลีทองอินผู้บังคับกองร้อย ได้รับบาดเจ็บสาหัส ผกคเขาถอนกำลังถอยออกไปเข้าไปในแนวป่าทิ้งไว้ เพียงร่างของจ่าสิบเอกชาลีทองอิน ผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่ค้างคาวพิฆาต ให้นอนร้องโอดโอย ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการสู้รบในครั้งนี้ นี่คือเรื่องราววีรกรรมของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสี่นามเรียกขานว่า ค้างคาวพิฆาต เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในผืนป่า เขาค้อทุ่งสะเดาะพงบ้านแคมสนหนองแม่นาบ้านแยงเขาย่า บ้านเล่าลือแถบเนี้ย ยังไม่จบ เรื่องราววีรกรรมของฐานพรานจู่โจมชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยก็ยังไม่จบพี่น้อง พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราววีรกรรมของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าห้านามเรียกขานว่าหมาศึก กองร้อยนี้ ผมมีความคุ้นเคยกับ กำลังพลเป็นอย่างมาก รู้จักค่อนข้างเยอะเพื่อนรุ่มรุ่นของผมในกองร้อยนี้มีเยอะ แม้แต่ จ่าสิบเอกผวนยี่จีน อดีตผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกรที่ขึ้นเข้าไปตีช่องบก ก็เคยเป็นอดีตผู้บังคับกองร้อย ทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าห้าม้าศึกมาก่อน ไม่ว่า จะเป็นอาสาสมัครฐานพราน ชาวเกิดมงคลหรือว่าจ่าเป็ดเนี่ยผมก็รู้จักดี นะครับ เจ้าชาญเอมแบน ก็มาจากกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าห้าม้าศึก แล้วก็เจ้าพวง แล้วก็อาสาสมัครฐานพรานตองหลอดเจ็ดพวกนี้มาจากกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า ม้าศึกทั้งหมด นะครับจากกองร้อยเก้าห้าห้าเนี่ยเขาย้ายมาอยู่หกห้า จากนั้นผมก็มีพรรคพวกอีกหลายคนนะครับที่ไม่ได้เอ่ยถึงก็ขอโทษเพื่อนโดยเพราะว่า มันก็ หลายปีเนาะประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีมาแล้วที่เราไม่ได้เจอกันแต่ผมก็จำวีรกรรมของพวกท่านได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟัง คลิปนี้ก็คงขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบ ฟังแล้ว ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้รับฟังอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ